ใส่เนื้อสัตว์ ไม่ต้องใส่ ของแพงๆวิลิศมาหรา แต่เครื่องปรุงนั้นเป็นของพื้นๆทั้งนั้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ซีอิ๊วต้องดี มีทั้งซีอิ๊วดำและซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำนั้น ไม่ใช่ซีอิ๊วดำชนิดหวานนะครับ แต่เป็นซีอิ๊วดำเค็ม แล้วก็มีซีอิ๊วขาว ทั้งสองชนิดนี้ เป็นซีอิ๊วเค็มด้วยกันทั้งคู่ ที่ภูเก็ตนั้น รับประทานซีอิ๊ว มาเป็นเวลานมนาน น้ำปลานั้น แทบจะไม่ค่อย ได้รับประทานเท่าไหร่ เพราะว่า คนฮกเกี้ยนนั้น ติด ซีอิ๊วมากกว่าน้ำปลา ก๋วยเตี๋ยวผัดจีนนี้ ใช้ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ เครื่องปรุงนั้น ก็จะประกอบด้วย พริกตำ พริกตำนี่เป็นสิ่งชูรส โดยใช้ กระเทียม กับ พริกเม็ดใหญ่พริกแห้งเม็ดใหญ่ อย่างที่เรียกกันว่าพริกบางช้าง เอามาแช่น้ำ เสร็จแล้วก็ผ่า เอาเมล็ดออก บางคน ก็ไม่เอาเมล็ดออก เพราะว่าชอบเผ็ด ก็มีกระเทียม พริกแห้งบางช้าง แล้วก็เอามาตำเข้าด้วยกัน เจือน้ำส้มลงไปหน่อย ตำให้ละเอียดนะครับ ก็จะกลายเป็น พริกตำ หรือเรียกว่าน้ำพริก สำหรับผัดก๋วยเตี๋ยวผัดจีนก็ได้ ถ้าชอบเผ็ด ก็ใช้ พริกแห้งมากหน่อย ถ้าไม่ชอบเผ็ด ก็ใช้น้อย จะทำให้สีนั้นสวย และก็รส ดีขึ้นในการผัดก๋วยเตี๋ยว เครื่องปรุงนอกจากนี้ ก็มีกุ้งแห้ง กุ้งแห้งนั้น โขลกหยาบหยาบ อย่าให้เป็นกุ้งแห้งป่น ของชูรสอีกอย่างนั้นก็คือตังฉาย ตังฉายเป็นอันมาก เต้าหู้ อย่างเต้าหู้ขาว ไม่ใช่เต้าเต้าหู้อ่อนนะครับ เต้าหู้สี่เหลี่ยมนี่แหละครับ แต่ไม่เป็นเต้าหู้เหลือง แต่เป็นเต้าหู้ที่เขาไม่ใส่สีเป็นเต้าหู้ขาว หั่นชิ้น ไม่เล็กนัก แล้วก็เอา มาทอดพอสุก ไม่ถึงขนาดที่จะทอดจนกระทั่งกรอบเกรียม เอามาทอดพอสุก แล้วก็ตักขึ้น จากนั้น ก๋วยเตี๋ยวนั้น จะต้องเอามายีซะก่อนก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ถ้าจะให้ดี ซื้อก๋วยเตี๋ยวแผ่นมาเลย ก๋วยเตี๋ยวแผ่นใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วก็มาหั่น แล้วก็ยีไม่ให้เส้นมันติดกัน ถั่วงอกซื้อมา เด็ดหางทิ้งซะ จากนั้นก็ลงมือผัด เริ่มต้น ก็เอากระเทียมสับ ลงไปผัดกับน้ำมันน้ำมันไม่ต้องมากครับ ก๋วยเตี๋ยวผัดจีนนี่ จะต้องผัดแห้งๆไม่ให้มัน เอากระเทียม ลงไป ผัด กับน้ำมัน พอเหลืองหอม ใส่กุ้งแห้งลงไป ใส่กุ้งแห้งลงไปแล้ว ในตอนนั้น เราก็ เอาพริกตำ ใส่ลงไปด้วย ผัด ให้มันเข้ากัน แล้วก็ใส่ เส้นก๋วยเตี๋ยว ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สับ อย่าให้เส้นก๋วยเตี๋ยวนั้นมันยาวนะ ให้กะพอดีเป็นเส้นพอดีคำ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายสักหน่อยหนึ่งไม่มาก ไอ้น้ำส้มที่ละลายกับพริกตำเนี่ยนะครับ จะทำให้รสแหลมขึ้น แต่ไม่เปรี้ยว ก๋วยเตี๋ยวผัดจีนนี่ไม่เปรี้ยวนะครับ ผัดอย่างนี้แหละครับจนเข้าเนื้อกันเสร็จแล้วก็เอาถั่วงอกลง ใส่ตังฉ่าย ลงไปด้วย ใส่เต้าหู้ ผัดให้เข้ากัน พอถั่วงอกสลด ก็เอาขึ้น ชิมดูขาดรสไหน ก็เติมไป ส่วนใหญ่ เราจะเอาขึ้นมา แล้วก็มาปรุงข้างนอก พรมพริกไทยให้หอมหอม ผักที่รับประทานเป็นผักแหนมนั้น จะเป็นหัวปลีก็ได้ แต่ที่ถูกกันที่สุดก็คือใบบัวบก เจ้าใบบัวบกนี่ใบบัวบกเนี่ยนะครับ รับประทานนี่เป็นยาด้วย ลดความดัน ลดน้ำตาลในเลือด ส่วนหัวปลีนั้น ถ้าท่านจะรับประทาน ต้องเอาหัวปลีมาแล้ว แกะเปลือก ที่เป็นกาบนอกนั้นออกไปจนกระทั่ง เหลือแต่ หัวปลีอ่อนข้างใน หั่น แล้วก็เอาแช่น้ำมะนาว ไม่อย่างนั้น หัวปลีมันจะ มีสีดำ ต้องแช่น้ำมะนาว ก๋วยเตี๋ยวผัดจีนเนี่ยนะครับ ถ้ารับประทานประมาณสัก แปดคน จะใช้ก๋วยเตี๋ยวสักกิโลเดียวก็ได้ รับรองว่าก๋วยเตี๋ยวผัดจีนนี่ อร่อย แล้วก็สนนราคาถูก จะเห็นได้ว่าไม่มีเนื้อสัตว์ มีแต่กุ้งแห้ง ที่เรียกว่าเป็นเนื้อสัตว์ ก็เป็นสัตว์น้ำ นอกนั้น เป็นมังสวิรัติไปทั้งหมดเลยทีเดียว มังสวิรัตินี่คนละอย่างกับเจนะครับ เจนั่นเคร่งมาก กระเทียมนี่เจก็ไม่อนุญาต เพราะว่าเป็น เครื่องปรุงที่มีกลิ่น ถึงจะเป็นพืชก็เป็นพืชที่มีกลิ่น ส่วนมังสวิรัตินั้น ไม่ใส่เนื้อสัตว์แต่อย่างเดียว สมมุติว่า ถ้าจะเป็นมังสวิรัติจริงๆเราก็ไม่เอา กุ้งแห้งซะเท่านั้นเอง แต่เราก็ใช้ ตังฉ่ายให้มากหน่อยเต้าหู้ให้มากหน่อย แค่นี้ก็รับประทานได้ อย่างสบาย เป็นอาหารที่เรียกว่า ก๋วยเตี๋ยวมังสวิรัติ ถ้าเราไม่ใส่กุ้งแห้ง ผมได้ ขอร้องให้ คุณชวลิต ซึ่งเป็นผู้ชำนาญ ในการผัดก๋วยเตี๋ยว คุณชวลิตนั้นเป็นทนายความ แต่ชอบทำกับข้าว เป็นคนภูเก็ต ก็ขอร้องให้มา บันทึกเทปรายการ ที่เรียกว่าเป็นรายการพ่อบ้านเข้าครัว ซึ่งออกอากาศ อย่างในวันพุธเนี่ยนะฮะ เวลาบ่ายสองโมงครึ่ง ทางทีวีช่องห้าสนามเป้า ก๋วยเตี๋ยวผัดจีนนี่ ก็เป็นตำรับของพ่อบ้านเข้าครัวอีกอย่างหนึ่ง ทำง่าย สนนราคาถูก อร่อย ชนิดที่เรียกว่า รับประทานชามเดียว ไม่ได้ต้องรับประทานสองชามสามชาม เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวหมดกิโลหนึ่งนะครับ ถ้าคนที่รับประทานจุจุ ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งกิโลนี้ก็ประมาณสักราวๆ หกคนเท่านั้นนะครับที่จะรับประทานกัน นั่นก็เป็นเรื่องของก๋วยเตี๋ยว สำหรับพ่อบ้านที่จะ ทำรับประทานกัน ในวันเสาร์วันอาทิตย์ ในรอบสัปดาห์นี้ หลังจากที่ได้รับประทานก๋วยเตี๋ยวผัดจีนที่คุณชวลิตมาผัดให้เรารับประทานแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ได้ไปรับประทานอาหารอิตาเลียน เรียกว่า เป็นภัตตาคาร อยู่ที่อมารีวอเตอร์เกต ตรงประตูน้ำนี่แหละครับ เป็นโรงแรมใหญ่ มีตั้งห้าร้อยกว่าห้อง อยู่ในเครืออมารี เครือแอร์พอร์ตนี่แหละครับ ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกตนั้น มีภัตตาคารอิตาเลียน ชั้นดี ที่เรียกว่าภัตตาคารหรู ชื่อกราปีโน กราปีโน ที่นี่ ผู้จัดการ สำหรับห้องอาหารอิตาเลียนกราปิโนนั้น เป็นคนอิตาเลียน แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ ทางด้าน ไวน์ การแนะนำไวน์ การเสิร์ฟไวน์ ไวน์ที่นี่ เป็นไวน์ที่มีระดับ ไม่ใช่ไวน์ราคาถูก ส่วนใหญ่ จะราคาประมาณ สามพัน ขึ้นไป ไวน์ราคาระดับนี้ เป็นไวน์ที่ชนิด เก็บบ่ม ประมาณอย่างต่ำๆเกินห้าปี เพราะฉะนั้น ตะกอน หรือ sediment ต้องมี เมื่อเราไปที่นั่นแล้วเราสั่งไวน์ เขาจะต้อง มีโถซึ่งเรียกว่า decanter มีโหลแก้วใบใหญ่ แล้วก็จุดเทียนเข้า แล้วค่อยๆเทน้ำไวน์นั้น ลงไปในโถแก้ว โดยมีเทียนอยู่ทางด้านหลัง การเทไวน์ลงไป อย่างนี้ ตามศัพท์เขาเรียกว่า decant จุดประสงค์ก็คือว่า ไม่ให้ ตะกอน ที่อยู่ในขวดนั้น ลงไป ในน้ำไวน์ เทียนซึ่งอยู่ทางด้านหลังนี้ จะทำให้คนที่เท มองเห็น พอเห็นตะกอนปั๊บเขาจะหยุดทันที ส่วนไวน์ที่จะเทนั้น เมื่อเปิดแล้วต้องตั้งทิ้งไว้ประมาณสักราวๆสิบห้านาที ถึงจะ ค่อยๆเท ลงใส่ในขวดโหล ในโหลแก้วนั่นแหละนะครับ แล้วก็ เวลาเขาเอามาเสิร์ฟ เขาจะมีการคลอนแก้ว เพื่อให้ ไวน์นั้น มีออกซิเจนลงไปผสมอยู่ กลิ่นมันจะได้หอมหวนขึ้นมา พิธีรีตอง ของการเสิร์ฟไวน์ ของภัตตาคารอิตาเลียน ที่วอเตอร์เกตเนี่ยนะครับ เป็นวิธีที่ถูกต้องอย่างที่สุด อาหารอิตาเลียนที่นั่นมีอยู่หลายต่อหลายอย่าง ท่านสามารถที่จะ ไต่ถาม ผู้ซึ่งเป็น บริกรอยู่ที่นั่น เขาจะแนะนำว่าไอ้นั่นดีไอ้นั่นดีอะไรอะไรดี อย่าง แอนติปาสโต ก็มีของกินอะไรต่ออะไรหลายต่อหลายอย่าง เมนูนั้น มีทั้งภาษาอิตาเลียนและแปลเป็นภาษาอังกฤษ แต่ไม่มีภาษาไทย ท่านจะ หารือกับ ผู้ซึ่ง มาประจำที่โต๊ะท่านได้ ว่าอะไรดี ไปรับประทานอาหารอิตาเลียนที่กราปิโนเนี่ยนะครับ ท่านจะได้รับความพึงพอใจโดยเฉพาะ ผู้ซึ่งพิสมัย กับไวน์รสดี ที่นั่นมีไวน์ของอิตาเลียน ดีๆเป็นไวน์ระดับสูงชนิดที่เรียกว่า กรองแหวง มีอยู่มาก อย่างเช่นซัสกานยา หรือบรูเนลโล ที่นี่เขา มี cellar ไวน์ที่เก็บไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสม ผมได้ไปรับประทานที่กราปิโนเนี่ยนะครับ ประมาณ ไปสัก สามสี่ หนแล้วครับ แล้วเมื่อต้นสัปดาห์นี้ก็ไปกินมาคืนนึง ในขณะนี้ ตั้งแต่วันที่ วันที่ห้าจนกระทั่งถึง วันที่ สิบห้า ห้าถึงสิบห้านะครับ ที่โรงแรม อมารีวอเตอร์เกต มีเทศกาลอาหาร เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการแสดงด้วยนะครับ เขาจัดที่ Coffee Shop เรียกว่า The Promenade Coffee Shop อาหารนั้น มีมากมายหลาย ชาติด้วยกัน อาหารไทยนั่นแล้วก็แน่นอนแหละครับก็ต้องมี มีอาหารสิงคโปร์ซึ่งเขาเอาข้าวมันไก่ไหหลำมามีหมูหัน มาเลเซียมีสเต๊ะนะ แล้วก็มีโรตีนะโรตี อินโดนีเซียนี่ก็มีนาซิโกเรง คือข้าวผัด กัมบิ้ง มีสเต๊ะกัมบิ้ง แล้วก็ฟิลิปปินส์ก็มี อโดโบ พม่าก็มีครับ มี หมูย่างมีปลาต้ม ของลาวก็มีส้มตำปลานึ่งหลวงพระบาง เขมรยังมีเลยครับหมูป่าผัดยอดมะพร้าว แกงปลาดุกใบชะพลู อาหารยวนนั้นก็มีปอเปี๊ยะสดแล้วก็ มี ขนมเบื้องยวน หลายต่อหลายอย่างให้ท่านเลือกรับประทาน ผมไปรับประทานมาแล้วครับ ของหวานนี่มีอุตตปือนังเลยทีเดียวครับ มีทั้งขนมไทย ขนม มาเลเซียขนมอะไรต่ออะไรที่ผม ไม่ค่อยกิน เพราะมันกินไม่ได้ ก็อยากจะให้ท่านไป ลองรับประทานดู ทั้งมื้อกลางวัน และ มื้อค่ำ ในระหว่างวันที่ห้า ถึงวันที่สิบห้านะครับ บุฟเฟ่มื้อกลางวันนั้นสามร้อยสี่สิบบาท บุฟเฟ่มื้อเย็นสี่ร้อยบาท แล้วก็ มีพวกน้ำหวาน ให้แก้วหนึ่ง สำหรับท่านที่จะรับประทานเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นไวน์ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ ท่านก็ต้องจ่ายเพิ่มจาก อันนี้แล้วนะครับ นี่ก็ เป็นอาหารสำหรับในรอบสัปดาห์นี้ สัปดาห์แห่งมหามงคล พระราชพิธีกาญจนาภิเษก วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ